รู้จัก นิว จีริสุดา สาวเก่งภรรยาผู้เป็นแสงสว่างของ แสตมป์ อภิวัชร์ เผยเส้นทางรัก 18 ปี 20 มกราคม 2568 หลายคนอาจรู้จัก แสตมป์ อภิวัชร์ นักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังแต่เบื้องหลังความสำเร็จของเขามีผู้หญิงเก่งคนหนึ่งคอยอยู่เคียงข้างเสมอมานั่นคือนิว จีริสุดาศรีวัฒน์ภรรยาคนสวยเส้นทางความรักของทั้งคู่เริ่มต้นตั้งแต่สมัยเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคบหาดูใจกันยาวนานกว่า 18 ปีจนกระทั่งเข้าพิธีวิวาห์เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2558 นิว จีริสุดาไม่ได้เป็นเพียงภรรยาที่คอยดูแลแสตมป์เท่านั้นแต่เธอยังเป็นผู้หญิงเก่งรอบด้าน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งสำคัญในบริษัทโฆษณาแห่งหนึ่ง มีความสามารถหลากหลายทั้งด้านการตลาดการบริหารและยังเป็นที่ปรึกษาให้กับแสตมป์ในเรื่องงานเพลงอีกด้วยแสตมป์เคยให้สัมภาษณ์ถึงภรรยาว่านิวเป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิตเป็นกำลังใจสำคัญและเป็นแรงผลักดันให้เขาก้าวเดินต่อไป นิวเป็นคนที่เข้าใจผมมากที่สุด คอยสนับสนุนผมในทุกเรื่อง ไม่ว่าผมจะทำอะไร เธอจะอยู่ข้างๆเสมอแสตมป์กล่าว ความรักที่มั่นคงและยาวนานของทั้งคู่ เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักที่แท้จริงนั้นอยู่เหนือกาลเวลาและอุปสรรคใดๆ